ยากอยู่อย่างเดียวก็คือว่ามันจะผิดต่อความรู้สึกผู้ฟังครับ เพราะภาษาไทยเนี่ยครับมีวรรณยุกต์ใช่ไหมครับหนึ่งวรรณยุกต์หนึ่งความหมาย ดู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  อยู่ดีๆถ้าผมร้องเพลงว่าเธอลองมองฉันดู ทุกคนคงรู้สึกอืมเธอก็ลองคิดดู มันมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับ มันผิดมันไม่เหมือนภาษาอังกฤษแค่แตกต่างกันแค่นี้ครับ แค่ภาษาไทยคุณต้องร้องให้มันชัด มันเลยค่อนข้างที่จะยากในการที่จะหาคำที่ความหมายไม่เปลี่ยนไป แล้วก็ยังออกเสียงภาษาไทยไม่ให้วิบัติ แต่ในความที่ผมคิดแบบนั้นเยอะเกินไป ก็เลยอาจจะทำให้ผลงานไม่โด่งดัง พอหลังจากที่ผมได้ฟังเพลงของวัยรุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่นานนี่มองงามได้เหรอวะ เธอก็ลองคิดดู ได้เหรอวะ ทำไมเราไม่กล้าวะ เพราะว่ามันมีกำแพงของความถูกต้อง นั่งดูสมัยเด็กๆฮะทานข้าวแม่ ประเทศไทยนี่เป็นประเทศแห่งความบันเทิง ใช้หูเยอะมากกว่า มากกว่าใช้ใช้สมอง เพราะว่าฟังเพลงบางทีเรากวาดบ้านอยู่ไม่ได้คิดอะไร เราก็ได้ยิน แล้วแม่งมีมาตั้งแต่ผมเป็นเด็กเลยฮะ แล้วแม่ก็ทั้งนินทาอยู่หลัง เนี่ยร้องเพลงไม่เห็นชัดเลยอย่าไปทำอย่างนี้นะ เหรอ เหรอ ต้องชัดเหรอ อ๋อ จำฝังหัว ฝังหัว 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 นะครับ จนมาได้ยินจากพี่หมอว่า หูเนี่ยนะฮะ มัน มันได้รับฟังก็จริง แต่มัน มันได้รับแค่ความรู้สึกว่าอย่าไปทำนะ โดยที่ไม่รู้ว่าทำไมวะ พอมาเข้าใจเรื่องดนตรีครับ ดนตรีมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ดนตรีเป็นเรื่องของเมโลดี้ เป็นเรื่องของทำนอง ทำนองไม่มีภาษาฮะ ล่าสุดผมไปได้ยินเพลงใน TikTok เขาร้อง แบ่งครึ่ง ครึ่งหนึ่ง วัดครึ่งหนึ่ง กรรมการครึ่งหนึ่ง คนหาครึ่งหนึ่ง ลงไปซื้อเหล้าให้วัดครึ่งหนึ่ง สุดท้ายเรือห้าร้อย ผมนั่งฟังแล้วเฮ้ย ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง มันเหมือนมงเท่งมง เท่งมง มงเท่งมง มงเท่งมง เท่งมง เท่งมง มันไม่มีภาษานี่ เขาแค่ทำตามทำนองคำ แล้วมันจับใจความจับจังหวะได้ ผมก็เลยแบบ มันมีอะไรอีกมากเลยที่ ที่ภาษามันต้องดิ้นตามมันไปนะครับ ผมคิดว่า เรื่องของ เรื่องของถ้าเรายอมให้ภาษามันยืดหยุ่นได้ เราจะทำงานได้อย่างไม่ติดขัดอะไรมากนะ เพราะว่าถ้าเมื่อเรามีอะไรมาล็อกมันมากครับ มัน มันค่อนข้างจำกัด อย่างเด็กรุ่นใหม่อย่างมีสื่อโซเชียล ถ้าอย่างเขาร้องเพลง เพี้ยนวรรณยุกต์ แล้วมีคนไปด่าไปว่าเขา ก็จะมีคนมา defend ว่า
ก็คุณก็แก่ไงเราวัยรุ่นเขาเนี่ยเขาถึงไปเมืองนอกกันไง คุณก็โชว์อยู่เนี่ยงานพืชผักผลไม้งานเนี่ยเขาต้องอย่างนี้เพื่อโลกมันเปลี่ยนไปแล้วคุณอย่ามาว่าแบบนู้นแบบนี้
สมัยก่อนไม่มีครับข้อจำกัดมันก็เลยใครจะกล้าเป็นคนปลดแอก มันภาษามันก็เลยพัฒนาไปตาม generation สำหรับผมในเรื่องเรื่องนี้ครับ